วันนี้ก็เลยจะมาเปิดกระเป๋านะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้เราไม่มีบัตรเครดิตด้วยนะ เราไม่มี credit card อันนี้หลักมากเลยนะคะ ใช้มาประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็แฟนเก่าให้ค่ะ แฟนเก่าให้ค่ะ <laughs> Oh my god What's in my bag? สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to WAII SHE Vlogs วันนี้เราจะมาทำการเปิดกระเป๋ากันค่ะ คือที่จริงคอนเทนต์เนี้ยเราเห็นแบบว่าเพื่อนๆแล้วก็หลายคนนะคะทำกันแล้ว แต่ว่าแบบเรายังไม่เคยทำในช่องเราเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดกระเป๋านะคะ ให้ทุกคนดูค่ะ What's in my bag? ที่จริงกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่แบบเรารักมาก แล้วถ้าเพื่อนๆสนิทของเราหรือครอบครัวเราจะรู้จริง ๆ เลยว่ากระเป๋าใบนี้คือถือบ่อยสุดเลยนะคะ เป็นของขวัญนะคะจากพี่แหวนนะคะ เมื่อหลายปีก่อนตอนวันเกิดนะคะ บ้านของเราเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเออชอบให้ของขวัญเป็นเป็นแนวแบบกระเป๋าหรือว่าของที่ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวหวายเองอะทุกคนจะรู้ว่าหวายเองจะไม่ซื้อเองจะไม่ซื้อเองนะคะ ก็คือจะแบบว่าไม่ค่อยซื้ออะไรแบบนี้ให้ตัวเองเลย ก็เลยทุกคนก็เลยแบบว่าซื้อให้เราแทนนะคะ ล่าสุดเอาไปญี่ปุ่นนะคะ เละทุกคนดู เละเทะมากขูดขีดหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามีกระเป๋าเราก็ต้องใช้มันให้คุ้มค่ะ เริ่มเลยนะคะ ก็นี่ก่อนอื่นเลยก็คือน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็คือน้ำหอม Jo Malone ที่เราแบบว่าพกไว้ตลอด เพราะเรารู้สึกว่าแบบไม่ว่าเราจะไปทานอาหารหรือว่าเอ่อเหมือนบางทีเราแบบเพื่อนๆเราชอบทานชาบูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องแบบว่ามีติดตัวนิดนึงฉีดผมฉีดตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปนะคะ ที่จริงมันแบบว่าฟิตได้ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่า นั่นแหละอ่าเราจะเป็นคนที่พกลิปสติกเยอะมากเลยทุกคน นี่หนึ่งสองสามนะคะ ต้องมีสามอัน อันนี้สภาพเหยมากนะคะ คือรู้สึกว่าบางทีแล้วเวลาเราออกไปข้างนอกไม่ว่าจะตอนเช้ากลางวันหรือเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนลุคได้ด้วยสีลิปสติกของเราเลยนะคะ แบบ ก็คือรู้สึกว่ามันสามารถที่จะทำให้เราเปลี่ยนลุคได้จากแบบว่ากลางวันไปกลางคืน หรือแบบว่า soft ๆตอนเช้าก็จะเป็นแบบว่า lip tint ตัวนี้นะคะ I love มากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็นี่ที่สำคัญเลยกระเป๋าตังค์ของเราค่ะเอ่ออันนี้หลักมากเลยนะคะ ใช้มาประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็แฟนเก่าให้ค่ะ แฟนเก่าให้ค่ะ <laughs> love มากนะคะ ก็จะมีเป็นพวกแบบว่า อ่าเขาเรียกอะไร card ต่างๆ นานานะคะ แอบให้ดูว่าไม่มีเงินเลยนะคะ เป็นคนที่แบบว่า cashless มากๆ ไม่ค่อยแบบว่าชอบกดเงินออกมาเท่าไหร่นะคะ จะใช้เป็นแบบว่า tap and pay จากโทรศัพท์หรือว่าใช้บัตรเอานะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้เราไม่มีบัตรเครดิตด้วยนะ เราไม่มี credit card ไม่เคยแบบสะสมแต้มหรืออะไรอย่างนั้นเลยนะคะ ส่วนมากก็คือจะเป็นอย่างที่บอก cashless หรือว่า debit card นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบกลัวใช้เงินแบบเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะใช้เท่าที่มีเลยดีกว่านะคะอ่ะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็นทุกคนเห็นว่าเราแบบมี iPhone ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้มีอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็ เอาไว้แบบ ติดต่องานอะไรอย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็นี่นะคะเป็น cushion ค่ะทุกคนของจางแซมมูนะคะ ก็คือแบบว่า หลายๆ คนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเข้าได้กับสีผิวพี่หวายจริงๆหรอ เพราะว่า shade range มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเชื่อหวายคืออ่าเป็นคนที่จะชอบเอาพวก cushion อะไรอย่างเงี้ยมาเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตามากกว่าทำเป็นไฮไลท์บนหน้าผากจมูกกับคางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยแบบตบทั้งหน้าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันแบบว่ามี mirror ใหญ่มากเลย รู้สึกว่าเวลาพกแล้วแบบมันง่ายต่อการเช็คหน้านะคะ มีนี่นะคะขาดไม่ได้เลย วันนี้เราใช้เป็น glitter สีส้มนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนทุกวันนะคะ จะมีระหว่างสีส้ม ชมพู สีแบบรุ้ง สีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องพกไว้ตลอดเพราะเป็นคนที่ชอบกากเพชรมาก ชอบอะไร glitter glitter มาก ถ้าใครแบบว่าเพิ่งกำลังเริ่มแต่งหน้าอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่าเนี่ยแหละ อันเนี้ย work ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่แปะ glitter บนเปลือกตาแล้วก็ใต้ตานะคะ สวยปังเลิศ ต่อไปนะคะ ก็จะมี AirPods ค่ะ แล้วก็มีรูปเดซี่ด้วย มีเดซี่ด้วยนะคะ ก็ไปไหนไม่ได้เลยถ้าไม่มี AirPods เพราะว่าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมาก แล้วก็บางทีแบบ เวลาเราต้องตั้งสติหรือ calm down ก็คือแบบว่าจะใส่ AirPods นะคะ แล้วก็เปิดแบบ meditation ไม่งั้นไม่รอด
ไม่รอด
เชื่อ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ มันไม่ฟิตในกระเป๋าแต่เราพกบ่อยมากเลยนะคะ ก็คือที่ชาร์จสำรองค่ะ ก็ไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้ ถ้าไม่มีที่ชาร์จสำรองเลย เพราะว่าเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์ได้แบบสิ้นเปลืองมาก ใช้แบตเตอรี่ได้แบบว่า วันหนึ่งน่าจะชาร์จประมาณแบบสองรอบได้ มากสุดก็น่าจะสามรอบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่นะคะก็คือสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าใบเล็กๆใบนี้นะคะ อาจจะดูบอกว่าเล็กมากแต่เห็นไหมมันก็แบบฟิตได้เยอะอยู่นะทุกคนเนี่ย and this
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
มา challenge กันเลยพี่หวาย
ได้ละ
ถ้าเกิดให้เลือกของสามชิ้นในกระเป๋าวันนี้ แล้วนอกนั้นจะต้องทิ้งทั้งหมดเลือกอะไร
เลือกได้แค่สามอย่างเหรอ ก็ต้องโทรศัพท์แล้วว่าหนึ่งเพราะว่าทิ้งไม่ได้ อันนี้ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเพราะปกติถือกับมือตลอดเนาะ อันเนี้ยอยู่ในกระเป๋าก็คือเลือกอันนี้ กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์นะคะ ไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่ได้จริงๆ เอ๊ะ แต่ว่าโทรศัพท์เราก็มีพวกคิดก่อน เอานี้ก่อน AirPods อยู่ไม่ได้ เราอยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ถ้าไม่แต่งหน้าก็คืออยู่ได้
อยู่ได้ อยู่ได้
แต่พรุ่งนี้ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ นี่คือแบบไม่รอดจริงๆ คือหมายถึงทิ้งแล้วเรายังมีอยู่ปะ
เอาเป็นทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลยเหรอ แบบไม่ได้ใช้อีกแล้วเหรอ อาจจะต้องลิปสติกอันนึงละกัน อันเนี้ยไม่เป็นไร เพราะว่าโทรศัพท์เรามีทุกอย่าง นี่แต่แบบไม่อยากทิ้งกระเป๋าตังค์อะสามอย่างมันยากมากเลยนะ สรุปเป็นแค่นี้แล้วกัน AirPods โทรศัพท์ แล้วก็ลิปสติกอันนึงค่ะ อันนี้มันทาแบบแก้มตาปากอะไรอย่างงี้ได้ไง ถ้าแบบออกไปข้างนอกมีแค่นี้ก็ยังรอด รอดอยู่หรอวะหรอวะ
โอเคต่อไปสามชิ้นที่พร้อมทิ้งตอนนี้เลย
โอ้พร้อมทิ้ง พร้อมทิ้ง เพราะว่ามีเรามีที่เสียบชาร์จใช่ไหม ลิปสติกมีสามแท่ง เอ้ยสองแท่ง แล้วก็ทิ้งแม็กแล้วกัน เพราะมันเย็น
ต่อไปข้อสุดท้ายเลือกสิ่งของหนึ่งชิ้นที่คิดว่ายังไงก็ต้องมีทิ้งไม่ได้แล้วนอกนั้นต้องทิ้งทั้งหมด
Oh my god หูฟังแล้วกัน AirPods
เอ้าแต่นอกนั้นก็ไม่ได้เลยนะมีแค่ AirPods นะ
จริงเหรอ ไม่ได้อะ <laughs> ต้องโทรศัพท์อะต้องโทรศัพท์ เพราะแบบว่าเป็นคนที่ขี้ paranoid มาก เคยแบบว่ากำลังบินจากบอสตันกับ แอล เอ ซึ่งทุกอย่างมันไปได้ดีมาก แต่ว่าเหมือนตอนเราใส่ของใน security อะ
ตรงที่เป็น R อะเช็ค security ใส่โทรศัพท์เข้าไปคือเราเห็นกับตาสองตาเราเลยว่าเออเราวางโทรศัพท์ไปแล้วนะอย่างเงี้ยวางไว้บนกระเป๋าแล้วนะพอออกมาจาก security คือแบบยืนรอไม่เห็นโทรศัพท์แล้วคือแบบใจอะตกไปที่เท้าเลยแต่เราหันไปถามเขาแบบ excuse me ma'am แบบว่าโทรศัพท์ I แบบว่าไม่อยู่ในนี้แต่ I ใส่เข้าไปแล้วเขาก็แบบหันกลับมาบอกว่าแบบถ้า you ไม่เห็นนะ you อาจจะไม่ได้ใส่ลงไปหรือเปล่าขนลุกตั้งแต่แบบขนขาขึ้นมาขนแขนขนหน้าทุกอย่างลุกไปหมดเลยแล้วเราแบบตกใจมากจนแบบเหมือนเป็นคนที่ถ้าไม่ prepare กับอะไรอย่างเงี้ยหรือ control situation ไม่ได้เราจะ panic ทันทีล้มเลยค่ะ ก็คือแบบว่าเท้าชาแล้วมันเหมือนแบบว่าล้มลงไปแบบกับเขาเรียกอะไรกับเข่าอย่างเงี้ยขยับไม่ได้เพราะว่ามันช็อกมันตกใจกับทุกอย่างแต่สรุปก็คือความผิดของที่ที่เลื่อนอ่ะเพราะว่าเหมือนมันจากที่เลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเราใส่ข้างบนกระเป๋าเราอย่างเงี้ยค่ะมันตกลงไป
ตกไปอยู่ข้างใต้ security ประมาณนี้ แต่ thank God ที่บอกว่าเราเจอโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเล่ายาวมาก เล่ายาวมาก ก็นั่นแหละก็คือน่าจะต้องมีโทรศัพท์ นี่คือ point ของที่เรา สรุปนะคะ นี่ก็คือสิ่งของทั้งหมดนะคะ ในกระเป๋าของหวายนะคะ หรือ what's in my bag นั่นเอง อาจจะดูน้อยนะคะ แต่ก็เยอะนะเธอดูกระเป๋าไอสิ คือแบบว่ามันก็สภาพแบบว่าเล็กๆขนาดนี้ใส่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ที่จริงแล้วว่าแบบเป็นคนที่ชอบชอบกระเป๋าเล็กๆอ่ะไม่ได้ชอบชอบกระเป๋าใหญ่ขนาดนั้นเลยประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีแค่ไหนแล้วที่ใส่เอ่อ item ได้เยอะขนาดนี้นะคะ โอเคหลังจากที่เราต้อง pause การถ่ายทำไปเลย เพราะว่าดิฉันอยากที่จะโชว์ NewJeans กับทุกคนมากนะคะ ก็นี่ค่ะ NewJeans ของแม่ I love มาก รักมากนะคะ ก็คือเซตไว้เป็นทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงนี่อ่ะ New Jeans แล้วหนึ่ง New Jeans ละสองอันนี้ทำเอง อันนี้ทำเองเนี่ย New New Jeans หมดเลย แล้วก็นี่เดี๋ยวดูธีมโทรศัพท์เป็น New Jeans ด้วย แล้วคือตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นแบบ member ทุกคนเลยนะคะบนนี้ ถ้าใครอยากเห็นหวายแบบว่ามาโชว์แต่งแบบธีมโทรศัพท์ หรือว่าแบบว่าอ่า customization ในโทรศัพท์นะคะ ก็ comment down below ได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะลาทุกคนไปนะคะ อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ย comment down below นะคะว่าอ่าถ้าสมมุติว่าเราต้องเลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะ ที่จะเก็บนะคะไว้ในกระเป๋าเรานะคะ เราจะเก็บอะไรไว้ในกระเป๋าเรานะคะ แล้วก็ให้เลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าต้องทิ้งไปเลยนะคะ จะทิ้งอะไรจากกระเป๋าเรานะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมสนุกๆนะคะ แล้วก็เขียน comment down below ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหวายก็จะตามทยอยอ่านนะคะ อย่างที่ทำมาตลอดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกด like button นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe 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 เยอะๆนะคะ เจอกันวิดีโอหน้ากับ vlog หน้าค่ะ Bye guys.